สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนค่ะ วันนี้มาพบกับครูขวัญและครูฝนในกิจกรรมศิลปะพาเพลินค่ะ แต่เอ๊ะครูฝนคะ วันนี้ทำไมโรงเรียนของเรามีผีเสื้อแมลงปอบินเต็มไปหมดเลยคะ
นั่นก็เพราะว่าโรงเรียนของเรานะคะมีดอกไม้และก็ต้นไม้นะคะ ซึ่งแมลงหรือแมงเหล่านี้นะคะจะมาหาน้ำหวานจากดอกไม้นั่นเองค่ะ แล้วเด็กๆคงสงสัยใช่ไหมคะว่าแมลงแล้วก็แมงแตกต่างกันยังไง ซึ่งแมงนะคะจะมีทั้งหมด8หรือ10ขานั่นเองค่ะ อย่างเช่นแมงมุมแล้วก็แมงป่องค่ะ
ส่วนแมลงนะคะมีทั้งหมด6ขาค่ะ เช่น ผีเสื้อ ผึ้ง และแมลงปอค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะครูขวัญและครูฝนนะคะ จะพาเด็กๆไปทำศิลปะ Ladybug ค่ะ ที่แปลว่าเต่าทองแบบนี้ค่ะ เด็กๆลองมานับขาพร้อมกันนะคะ ว่าเต่าทองของเรามีทั้งหมดกี่ขาค่ะ
ค่ะ 1 2 3
4 5 6 มีทั้งหมด 6 ขาค่ะ แสดงว่าเต่าทองของเราเป็นแมลงค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปจัดเตรียมอุปกรณ์กันเลยค่ะ
อุปกรณ์ได้แก่ ภาพลายเส้นรูปเต่าทอง ลวดกำมะหยี่สีดำ หมุดโลหะ และก็สกอตเทปใสค่ะ ซึ่งอุปกรณ์ทั้ง4อย่างนี้ทางโรงเรียนได้จัดเตรียมให้เด็กแล้วนะคะ
ส่วนอุปกรณ์ที่นักเรียนต้องจัดเตรียมเองนะคะ ได้แก่สีและกรรไกรค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ระบายสี ภาพลายเส้นแมลงเต่าทองค่ะ โดยจะระบายสีส่วนตัวหัวและปีกของแมลงเต่าทองค่ะ จากนั้นตัดกระดาษตามภาพลายเส้นแมลงเต่าทองค่ะ เด็กๆฝึกใช้กรรไกรในการตัดกระดาษด้วยนะคะ แต่ต้องอยู่ในความดูแลของผู้ปกครองค่ะ ขั้นตอนต่อไปเจาะรูบริเวณปีกทั้งสองข้าง ตัวและหัวของแมลงเต่าทองค่ะ โดยครั้งนี้นะคะ คุณครูจะใช้ดินสอในการเจาะรูค่ะ ขั้นตอนนี้ควรให้ผู้ปกครองช่วยเจาะรูนะคะ นำตัวหัวและปีกของแมลงเต่าทองมาซ้อนกันค่ะ โดยหัวจะอยู่ด้านล่าง ตัวอยู่ตรงกลาง และปีกทั้งสองซ้อนกันอยู่ข้างบนค่ะ ต้องให้รูที่เจาะไว้ตรงกันนะคะ แล้วนำหมุดสอดลงไปและพับเก็บให้เรียบร้อยค่ะ จากนั้นนำลวดกำมะหยี่เส้นยาว3เส้นมาติดใต้ตัวแมลงเต่าทองค่ะ เป็นขาของแมลงเต่าทองนั่นเอง โดยใช้สกอตเทปยึดไว้ค่ะ ส่วนลวดกำมะหยี่เส้นสั้น2เส้นนะคะ นำมาติดส่วนหัวเป็นหนวดของเต่าทองค่ะ ใช้สกอตเทปยึดไว้เช่นเดียวกันค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ Ladybug ของเรานะคะ น่ารักไหมคะ เด็กๆสามารถหารูปถ่ายนะคะ มาติดที่บนตัวแมลงเต่าทองแบบนี้เลยค่ะ
และเด็กๆทราบไหมคะว่าแมลงเต่าทองนะคะ มีความสามารถพิเศษค่ะ เพราะว่าแมลงเต่าทองนะคะ ถือเป็นแชมป์นักเกาะค่ะ และขาของแมลงเต่าทองนะคะ จะมีปุ่มดูดพิเศษที่มีความเหนียวค่ะ สามารถเกาะใบไม้และสิ่งต่างๆได้นานค่ะ
จากกิจกรรมนี้นะคะ เด็กๆได้เรียนรู้ความแตกต่างนะคะ ระหว่างแมลงแล้วก็แมงนะคะ อีกทั้งยังได้เรียนรู้ความสามารถพิเศษของแมลงเต่าทองด้วยค่ะ
และยังเพลิดเพลินกับการทำผลงานศิลปะค่ะ Ladybug ของเรานั่นเองนะคะ อีกทั้งยังได้ฝึกทักษะการเล่นกับสี ทักษะการใช้กรรไกรค่ะ หากนักเรียนที่อยู่ทางบ้านนะคะทำผลงานแล้วนะคะ อย่าลืมถ่ายผลงานน่ารักน่ารักหรือว่าภาพถ่ายขณะร่วมกิจกรรมทำศิลปะก็ได้นะคะ มาติดในใบแบบประเมินของเรานั่นเองค่ะสำหรับวันนี้ครูขวัญและครูฝนต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ